อัญญาขา
เอาความน่ารักของเจเจอัยวาและหมวยเล็กอัญญามาฝากแม่ทิพย์ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้วันหยุดนะคะ เช้าวันอาทิตย์นะคะสองสาวใส่ชุดสวยมากๆ อีกแล้วจ้ะสวยแต่แอบเซ็กซี่เล็กๆนะคะ แอบเปิดหลังโชว์เบาๆค่ะทุกคน สองสาวเล่นอยู่กับป้าปุ๊กนะคะทุกคนค่ะวันนี้เจ้า หมูนะคะ เจ้าอ้วนของเรานะคะหมวยเล็กอัญญาผู้น่ารักนะคะ ก็ไม่รู้ว่าแก้มไปโดนอะไรมาอีกแล้วล่ะค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราไปรับชมความน่ารักของทั้งสองสาวกันเลยนะคะ
อัญญาขา อัญญา โอ้โหดูวันนี้เซ็กซี่จริงๆเลย นั่งไงดี ไอวาเอ้ยนั่งไงดีไอวาเอาขาออกมา แก้มโดนอะไรมา อัญญา อัญญาแก้มหนูโดนอะไรไหนดูสิ อัญญาหา มาเลยป้าปุ๊กทายานะไปทายากันปะ อัญญาทายากันพี่ชาให้ป้าปุ๊กดูสิ ไหนอะคะเอามือไหนเบบี้ชาทำไง จึ๊ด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  เอาอัญญา ชุดน่ารักจริงๆเลย <laughs> ตุ๊กตาไม่เล่นนะคะ